ปิ้งกันจ้ะ ร้านเดิมร้านประจำ มาดูแล้วว่าเราจะซื้ออะไรบ้าง พอดีรับงานเขาไว้พรุ่งนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน นี่มีกล้วยด้วยอ่ะ กล้วยดิบด้วย เต็มเลยกล้วยน้ำว้าบ้านเรานี่แหละ แต่ปลูกที่เม็กซิโก ไม่ได้ปลูกที่นี่ ปลูกที่ประเทศเพื่อนบ้าน แต่ส่งมาขายที่นี่ แล้วก็มีสับปะรด สับปะรดที่มาจากฮาวายมั้ง จำไม่ผิด เป็นออร์แกนิกด้วยนะนี่ เขียว ส้มเต็มเลย สับปะรด ไหลบัวไปสัก หนึ่งกระปุก หรือสองกระปุกเดียวนี่มันใหม่ๆหน่อยได้ไหมอ่ะ อืม อันนี้ก็แพ็คมาดีๆนะเนี่ย อ่ะ ไหลบัว สักหนึ่งกระปุกไอก็คือคนอ คนอแปดเหรียญเก้าเก้า กะทิยี่ห้อโปรด หนึ่งเหรียญเก้าเก้า เอาไปสองกระปุก โน่น ยี่ห้อโปรดเลยกะทิยี่ห้อนี้ชอบ เชียงกุนเชียง เอากุนเชียงหมูนะ เขาบอกว่า เอ่อ เดี๋ยวอ่านก่อนนะ กุนเชียง Chinese brand pork chicken อันนี้หมู หมูไก่ผสมกัน แล้วเราเอาอะไร เราเอาหมูอย่างเดียวเนี่ย หมูกับไก่ เราไปหาตรงไหนดี สี่เหรียญห้าสิบเซนต์อะ สี่เหรียญห้าสิบเก้า pork and chicken มันไม่มี pork อย่างเดียวเหรอ มันจะ make with เอานี่แหละอะ อืม เหรียญห้าเก้า ไปหนึ่งอัน ซื้อหมูหน่อย ได้แล้ว หมูหนึ่งชิ้น กี่บาทในหมูเนี่ย สามเหรียญ พาวละห้าเหรียญเก้าเก้า เดี๋ยว ซื้อกุ้งสักสองปอนด์ กุ้งสดๆเลย ปลาด้วยเห็นไหม ปลาทั้งกุ้ง อันนี้ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึก แต่เราจะเอากุ้งวันนี้ ยี่สิบตัว กี่บาทไม่รู้ ยี่สิบตัว ดูปลาเขาเลย ตลาดปลาเขา ปลา นี่ก็ปลา นี่ก็ปลา สารพัดปลา ปลาเยอะแยะเลย แต่วันนี้เอากุ้งนะ ไม่เอาปลา เดี๋ยวรอเขาชั่ง เขาทอดให้ด้วยนั่นน่ะ เห็นไหม น่ะ ทอดให้ด้วย ทอดให้ กุ้งด้วยนะ กี่บาทอะ เจ็ดเหรียญ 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 เจ็ดเหรียญสามสิบเก้า ยี่สิบตัว เจ็ดเหรียญสามสิบเก้า โอเค ตะคริว ได้มาแล้ว ไปต่อ หนึ่งเหรียญหกสิบเก้า แล้วก็หอม นี่เอาหอมไป ค่ะ หอมนี่พาวละเก้าสิบเก้าเซนต์นะ หอมอ่ะ นี่ เอาแบบนู้นดีกว่า พาวละเก้าสิบเก้าเซนต์อ่ะ น่าจะกินดีกว่า เอาไปสัก สองสามปอนด์ คาร์บอเนตนี่ถูกสุดแล้ว หกสิบเก้าเซนต์ ซื้อไปสักหนึ่งหัว เอาหัวเล็กๆนะ ได้ก็คือมะม่วงดิบ มะม่วงดิบสักหนึ่งลูก เอาดิบๆเลย ดิบเปรี้ยวๆ นี่ไง กดดูแล้วปลอดภัย ดิบๆ ม่วงดิบดีนะเนี่ย อ่ะ ดิบๆ เปรี้ยวๆ ลูกใหญ่กว่านี้มีไหม ได้ลูกใหญ่กว่านี้สัก สักลูกหนึ่งก็พอ เอาไปตำ ไปตำกินก็คงจะอร่อยนะนี่ ม่วงอ่ะ เอาไปสองลูกแล้วกันมะม่วง เอามะเขือไปด้วย มะเขือ ขอโทษนะ เอาข้างใน โอเคไหม โอเคละ เขือ เขือ ถั่วฝักยาว ขาดไม่ได้ก็คือถั่วฝักยาวนั่นเอง ถั่วฝักยาว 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 อืม อะไรอีกอะ กระเทียมอะ เทียมแพงมากเลย เอานี้ไป เทียม ดูกระเทียม แพงเวอร์ เอาพริกไป พริกพริก พริกเอาไปตำ เอาไปทำน้ำพริก พริกอันนี้ ซื้อพริกแช่แข็งดีกว่า ถูกกว่า น้ำพริก น้ำพริกปลาทูก็ต้องใส่พริกเนาะ เราควรจะเอาพริกนี้ผสมหน่อย พริกแดงบ้าง พริกนี่บ้าง อร่อย พริก ค่ะ เดี๋ยวไปซื้อพริกแช่แข็งก่อนดีกว่า เทศฉันต้องสองลูก ดูมะเขือเทศแพท มะเขือเทศสักสองลูกเนาะ ไปใส่ส้มตำ ทู น้ำพริกปลาทูก็ขาดไม่ได้ ก็คือปลาทู ปลาทูเนี่ยเอาไปนึ่ง สี่เหรียญเก้าสิบเก้า สองปอนด์ ปลาทู นะ เดี๋ยวไปซื้อพริก พริกแช่แข็ง พริกแช่แข็ง ตามนี้แหละ พริกแช่แข็งเนี่ย บาทสามเก้า พริกแช่แข็ง บาทสามเก้า ก็มาซื้อผักร้านนี้ ผักกับซีฟู้ดร้านนี้สดมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เข้ามาในมอลล์แล้วก็จะมีของขายเยอะแยะเลยในมอลล์ แล้วก็มีซุปเปอร์อยู่ข้างใน นู่น มีผักสดๆเยอะแยะ ร้านฟิลิปปินส์ ไป ไปดูกัน นี่มีอะไรขายเนี่ย อาหารฟิลิปปินส์นั่นแหละ แต่ไม่รู้อะไร เออ อันนี้น่ากินนะเนี่ย ใช่ไหม หนังหมูอ่ะ หนังหมูเหมือนบ้านเราเลยเนี่ย หมูหันน่ะ อ่ะ หมูหัน เออ น่ากิน สามีสั่งซื้อส้ม ไม่สบายเขาอยากกินส้ม ไม่รู้หวานหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเอาไปสักนิดหน่อยเนาะ ร้านนี้เปิดเพลงแล้ว สองปอนด์หนึ่งเหรียญ ร้านนู้นขายพาวละหกสิบเก้าเซนต์ ร้านนี้ขายสองพาวหนึ่งเหรียญ ซื้อสักหนึ่งลูก หกสิบเก้าเซนต์ แตงกวานะ หกสิบเก้าเซนต์ each เหรอ ถั่ว โอ้ ลูกใหญ่มากเลย ตกกี่บาทเนี่ย อยากได้แตงกวาลูกเล็กๆ หกสิบเก้าเซนต์ ถั่วฝักยาว ดูถั่วฝักยาว เก้าสิบเก้าเซนต์นะ ถั่วฝักยาวอ่ะ long bean อ่ะ ถูกมากเลยเมื่อกี้อะ เผาตั้งสามเหรียญซื้อมาแพ็คหนึ่ง เสียดายตังค์มากเลย เอาไปคืนได้ไหมนี่ <laughs> พูดเล่น ไม่เอาไปคืนหรอก เราก็ซื้อนี่แหละไป บอกแล้วว่าผักร้านนี้สดกว่า สดแล้วก็ถูกกว่าด้วย ดูถั่วฝักยาว เก้าสิบเก้าเซนต์สดๆเลยอ่ะ แต่ว่าอันนี้เรามีแล้วนี่ แล้วก็มะเขือนู่นอ่ะ <coughs> โอ้โห โทษ มะเขือแล้วก็เก้าสิบเก้าเซนต์ ถูกมาก นี่มะเขือ เก้าสิบเก้า เขือ เผ็ดซื้อแล้ว แพทซื้อไปแล้วมะเขือ ก็มีผัก ร้านนี้ผักสดมาก พริกแพทก็ซื้อไปแล้ว พริก นี่ เต็มตะกร้าเลย ผักบุ้งก็ซื้อไปแล้ว ผักบุ้งก็มีนี่ ผักบุ้งก็จะแพงหน่อยนะ ผักบุ้ง สาม สามเหรียญเก้าสิบเก้า สามเหรียญสี่สิบเก้าเซนต์ ผักบุ้งอ่ะ แพง แล้วก็อะไรอีกอะที่แพทจะซื้อไปเนี่ย หอมแดง แพทก็ซื้อไปแล้ว หอมแดง ร้านนี้เปิดเพลงนะ จะบอกให้ อาจจะต้องเปิดเพลง YouTube กบ โอ้ นี่ไงขิง เอาขิงไปหน่อย เนี่ย ขิงร้านนี้ก็ถูกกว่าร้านนู้นต้องเยอะเลยอ่ะ โอ้ ของร้านนี้ถูกกว่าร้านนู้นเยอะแยะเลย หอม แพทก็เอาไปแล้วหอม แล้วเอาอะไรอีกอะ นี่ไงขนุนก็มีนะนี่ เขาผ่าไว้เนี่ยเป็นขนุนเป็นชิ้นๆเป็นลูกๆเนี่ย ขนุนเขาก็ผ่าไว้แล้ว มะเขือเทศก็ถูก มะเขือเทศก็ถูกกว่าร้านนู้นมากเลยนะ มะเขือเทศอะ ถูกมาก นั่นก็กล้วย มีสารพัดกล้วยเลย เออ เราน่าจะซื้อมะม่วงที่นี่ ซื้อมะม่วงตรงนั้นน่ะ สองลูกเจ็ดเหรียญ ที่นี่เท่าไหร่อะเนี่ย มะม่วงเนี่ย โอ้ ก็ราคาเท่ากัน มะม่วงราคาเท่ากัน จะสุกร้านนู้นดีกว่า มะม่วงนั้น มะม่วงดิบ ก็ไม่มีอะไรแล้ว นี่ก็กล้วย นั่นก็กล้วย สารพัดกล้วย ขนุน กล้วย มีครบหมด อันนี้กล้วยอะไร บานาน่า เหมือนกล้วยเล็บมือนางบ้านเราไหม ไม่รู้จัก นี่ก็ไม่มีแล้ว จะเอาอะไรอีกอะ เราก็ซื้อแต่ผัก แค่นี้ก็กลับบ้านได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเช็คของว่าครบไหม เราก็กลับบ้านละ เห็นไหม เราไปดูมาม่าให้สามีดีกว่า มาม่าให้สามี สามีเขาจะกินมาม่าเฝอ ไม่รู้หมดยัง อืม ผักก็สดๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม ร้านก็สะอาดสะอ้านกว่าร้านเมื่อกี้ แต่ร้านเมื่อกี้ร้านเวียดนามไง ร้านเวียด ร้านฟิลิป ร้านฟิลิปปินส์เนี่ยของสดจะถูก ของอันนี้จะถูก ของทะเลอ่ะ พวกซีฟู้ด พวกอะไรจะถูก แพทจะดูมาม่า เขาเรียกมาม่าอะไรอ่ะ มาม่าต้มมาม่าเฝออะให้สามีกินอ่ะ เขาชอบกิน เขาชอบกินมาม่าเฝอ เดี๋ยวแพทหาดูมาม่าเฝอก่อนนะ มาม่าวุ้นเส้นกึ่งสำเร็จรูป นี่ไม่ใช่ มันต้องเป็นมาม่าเฝอไม่ใช่เหรอ มีไหมล่ะเนี่ย อันนี้มาม่าเนี่ยนะเนี่ย เนี่ยเขาชอบกินเนี่ยมาม่าอย่างเงี้ย มาม่าเฝอ แล้วอยู่ตรงไหนมีล่ะ เป็นลังๆอ่ะ อยากได้เป็นลัง อยากได้เป็นลังๆ อยากได้เป็นลังๆ มีไหม สไตล์เออแบบนี้ไม่เอา เฝอแบบนี้ไม่เอา เอาเฝอเป็นลัง จะเจอไหมล่ะ จะมีไหมล่ะ ถ้าไม่มีก็ อันนี้เปล่า มาม่านี่เปล่า นี่ไง ใช่ไหม ห่อเขียวๆเหมือนกันน่ะ แพทไม่แน่ใจ แพทต้อง อ๋อ นี่ไง ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ น้ำใส น่าจะใช่นะ แพทว่าไม่น่าผิดนะ อันนี้มาม่าอะไร อันนี้บะหมี่ต้มยำ ไม่ใช่ อันนี้อะไร ดูสิ อันนี้มาม่าเหมือนกัน นี่มาม่าอะไรเนี่ย ชิมต้มยำ อันนี้ชิมต้มยำ แพทว่าอันนี้แหละ นี่แหละที่สามีจะกินเนี่ยแหละ ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ น้ำใสอ่ะ เส้นจันทร์น้ำใสก็น่าจะใช่ ป่ะ เราได้แล้ว แพทว่าอันนี้แหละ อันนั้นเฝอ อันนี้มันก็มาม่า อันนั้นแพทไม่กินหรอก เนี่ย ใช่ไหม อ่ะ ดู เวียนหัวกันหรือเปล่า เดินไว เนี่ย เนี่ย เคลียร์ซุปเนี่ย ใช่ อันนี้แหละ ไป เอาไปให้แกอันหนึ่ง นั่นก็ได้ครบหมดแล้ว นี่ช้อปปิ้งร้านที่สอง ได้ผัก โอเค กลับบ้านกัน ได้ครบ โซบะ เออ เส้นโซบะ เคยกินไหมอะเนี่ย โซบะ โซบะ noodle with sauce เป็นไงอะ อร่อยไหมอะ ไม่เคยกิน ไปดีกว่า ไปละ บ๊ายบายเพื่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย